ผมใฝ่ฝันจะติดทีมจังหวัดนราธิวาสครับ อย่างที่พี่สลาฮูดิน อาแว พี่ชายในหมู่บ้านของพวกเราทำได้ครับ
ผมได้เล่นที่นราก็มา2 ปี เด็กได้มีการกระตุ้นเด็กเยาวชนที่บ้าน ต่างคนอยากจะทำตามรุ่นพี่แบบประสบความสำเร็จอย่างเช่นหลายๆคนที่ขึ้นมาเล่นในกรุงเทพผมรู้สึกดีใจครับที่ เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดนราธิวาสที่เด็กเยาวชนหลายคน เอาแบบอย่าง
สลาฮูดิน อาแว เด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งจากจังหวัดนราธิวาสที่ชื่นชอบกีฬาฟุตบอล เขาฝึกฝนและทุ่มเทพัฒนาฝีเท้า มุ่งมั่นตามฝันที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ จากตำแหน่งกองกลางให้กับทีมฟุตบอลบ้านเกิด ไต่เต้าจนเป็นนักฟุตบอลของสโมสรระดับประเทศ
พี่สลาฮูดินเป็นขวัญใจของพวกเรา ผมอยากเก่งและอยากติดทีมจังหวัดนราธิวาสครับ
ล่าสุดผมกลับเมื่อปลายปีที่แล้วก็ได้มีโอกาสเล่นกับน้องๆที่บ้านก็ดีครับ พอเวลาผมกลับไปซ้อมบอล เด็กๆก็มาซ้อมกันเยอะเยอะผิดปกติครับผมดีใจมากเวลาซ้อมบอลแล้วแบบมีเด็กเขา มาล้อมสนามดูการซ้อมบอลครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตบอลหรือว่ากีฬาอะไรก็ตามคือต้องมีจุดมุ่งหมายในการเล่น แล้วทำตรงนั้นให้ดีที่สุดเหมือนกับผมตอนเด็กๆก็ไม่มีจุดมุ่งหมายอะไรเล่นบอลเพื่อความสนุก แต่ได้แรงบันดาลใจจากรุ่นพี่หลายๆคนความฝันของเราสักวันต้องไปที่นั่นให้ได้ ก็พยายามทำเรื่อยๆเรื่อยๆก็จนมาถึงวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย ศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 5 กอรมน.